คุยกับยูทเก้าเก้าเจ็ด ยูทเก้าเก้าเจ็ดเม้นมาว่าถ้าชาไม่แยกเขี้ยวแม่ว่าหนูจะน่ารักกว่านี้เยอะเลยลูก อ่า ชาฟัง ชา อุ้ยแตะมือ <laughs> ชาก็น่ารักเกิน แล้วดูลุกมาหาแม่ ลุกมาหาแม่นั่งลงก่อน ดูจะเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดแม่นะคะ เนี่ย จะเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดแม่นะ ถ้าชาไม่แยกเขี้ยวจะน่ารักกว่านี้เนี่ย แม่เห็นไหม แม่เห็นไหม ถ้าเขามาแบบนี้คือเขาจะให้แม่มุ้ยกอด เนี่ยคือเขาจะให้แม่มุ้ยกอด อ่านะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยกลับกล้องก่อนนะ นี่นะคะ คือเขาอ้อนแม่ ถ้าแม่แบบเนี้ย แบบท่านแบบเขาไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีว่าเมื่อกี้แม่อ่านคอมเมนต์ไง ถ้าชาไม่แยกเขี้ยวจะน่ารักมากกว่านี้เลยลูก เขาฟังออกนะแม่นะ แล้วเขาก็ลุก แล้วก็ขึ้นมาอ้อนแม่ อันนี้คือเขาอ้อนแม่นะคะ คือกลับกล้องแล้วนะ เขาอ้อนแม่เขาจะอยู่ท่านี้คือหันหลังให้แม่กอดแบบนี้นะแม่นะ คือแม่มุ้ยไม่ได้อะไรนะคะ คือหยิบคอมเมนต์ขึ้นมาจะพูดคุยกับเขาไง แล้วแม่แม่เห็นไหม ลุกปั๊บเลย ถ้าชาไม่แยกเขี้ยวจะน่ารักกว่านี้นะลูก <laughs> มันเป็นสไตล์ของชาไปแล้วครับ ดู ดูหน้าเขาดิ แล้วให้แม่กอดจริงๆนะแม่ดู ดูดิ เนี่ย ตุบตับมากแม่ ตุบตับมาก ก็ดูนั่งหน้านั่งยิ้มนะคะ หน้าเขามีความสุขนะแม่นะ คือหน้าเขามีความสุขอันนี้คือหน้าของเฮียชาชัดๆ อ่า หน้าของเฮียชาชัดๆนะคะ อ่า ชาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน อ่า โอเค กล้องอยู่ใกล้นะแม่แม่ก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นเฮียสวัสดีให้มือนะแม่นะ เรียบร้อยนะคะ เฮียชาเขาไม่ได้หรอก <laughs> ขนาดถามว่าเมื่อกี้นี้ว่าไม่น่ารักแล้วไม่ไม่แยกเขี้ยวจะจะน่ารักมากกว่านี้ยังไม่โอไม่โอยังแบบลุกเลย ลุกเลยนะคะ <laughs> แม่มุ้ยขำหน้า รู้มาก รู้มากที่สุด น่ารักไหมแม่แม่ดู เห็นไหมคะ ลิ้นเขาจะเป็นปาน ลิ้นเขาจะเป็นปานนะแม่นะ แม่ขอบคุณยูเก้าเก้าเจ็ดนะคะยูเก้าเก้าเจ็ดน่ารักจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวแม่มุ้ยจะไล่ตอบคอมเมนต์นะ คลิปนี้บายบาย